สวัสดีครับพี่สานบ้านสาวเฉิมครับผมบ้าวดำครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับ พาพี่น้องมาเบิ่งอีกครับ คนไรป่าแล้วคนไรป่าแล้วหุ่นนางไหนเหรอ
มาละไป
เป็นยังไงฮอดแล้วไป หุ่นอ่ะป่าบ้วนนะ
เอาติดปากเจ้าของ
นั่นแหละนั่นแหละ ข้างหน้าป่าบ้วน ถือบ้วนนะ
ติดปาก
โอ้หมานอยู่หมานอยู่หมานอยู่
อุ้ย
โอ้ออกมา เป็นไงสองพ่อลูกกันน่ะได้อีกตัวแล้ว <laughs> คือใส่หัว
วาสนา
วาสนาป่านี่นะก้อนน่ะผู้ด่าตัวนั้นเธอเบิ่งป่ายังไงวะน่ะ เสือสมน่ะ โอ้ตัวบักไง โอ้บ่อนอยู่นอกเธอยังบ่เขา อ่อนยังบ่เดินเขา อยู่ข้างสะดุ้งเธอ เอาละเต็งไว้ ปลาข้าวหรือปลาตองนะข้าวงี้
เจ้าของสะดุ้งเหา
เจ้าของสะดุ้งเขา ปลาตองมานะครับ
ปลาข้าว
โอ้ปลาข้าวงี้ ปลาข้าวปลาข้าวหมานดีนะครับหมานเดียวหมานเดียว เบิ่งอันนี้ นั่นเอาไหม <laughs> ครับ ขอเต็มถือ ปลาขาวหัวแข็งเอาเถอะ
หน้าเธอเป็นมูน่ะ ตามเขาไหม
เธอมันหมานเถอะ เอาสิพี่น้องมึงได้ไหม
ตามเขามาหาฉันโดนแล้วเอาเอาเอาปามติดแล้ว
ตีเลี้ยวนี่
ข้างนอกหรือข้างไหน
ดังไหนเออเอาไปก่อน เอาลวดป่านี่ก็เอาลวด
ปลาน้ำโขง
ปลาสกลางป่ะ
ปลาอย่างบุ มันดึก
ตีแล้วตีแล้ว
หลอกในเจ้าของก็ดี
ตีแล้วนี่เห็นดิ
ทางนี่หมาน
เออ เอาทางนี้ละเอาเหลี่ยมนี่ละเหลี่ยมนี่เหลี่ยม
ยังไม่ได้ปลาข้าวน้ำมันอยู่
ตีแล้วตีแล้วดิไปนะ
ปลาสู
ปลาสูดเอารถ ได้ทุกบาทก็เอารถ
ทางนี่มันติดดี จ้า ได้ปลาข้าวจะโตแล้ว
เออสอง เออ เอามาทางนี้ไปทางเงิน
ได้ป่าทหารนี่นะ
เออได้ไปทางนี้ทางนี้เลย เอาที่ปากปากนี่นะ โลละหกสิบพี่ดอก เอาอีกสามโล มึงดังนี่ครับ
มันมีเพลง
ได้ปากปากกันละ <laughs> เอารถเอารถ หมาหนึ่งบาทที่ดอก นั่นถึงละ โอ้ได้อยู่เนี่ย เอาเอามาทางนี้รถเขาจะไปทางอื่น
ปลาอย่างนะบอม
ได้ปลาตองครับ
สะสม ไม่อยากได้ปลาตองมาลาบต้อย
จ้า
ปลาตอง เอาให้มันอีกเอาให้มันอีกสามตัวเด้อหลายๆเด้อ ไปยัง
งามงาม
เอาทุกบาทเลยเอามาทางนี้หลาวน่ะเออเขาหมานฟังเอาฟังนี่ละ
ขนาด
สองสามมันน่ะเออ
เป็นบ่แม่บอกว่าไปปลูกข้างนั้นน่ะเป็นยังไง
เป็นยังไงมันเปลี่ยนหางท่าน
ยังไง
โอ้โหไปไง
มันเป็นน้ำ
เอาเอาเร็วเร็วเร็วบุบับบุบับ เขาเขา
เอาปะ
เขา
ว่าเขา ปะตองปะตองปะตอง ตองปะตองปะตอง
ปลาหนังรอกันกับฉัน
ปลาช็อกเกอร์ไง เออ
เอากระไรถ้าป่าใหญ่เนี่ย ปลาขาวใหญ่
อีกแล้ว เอารถนะเออเอาปากรถ
ปลาอีแป้ง สู้ตายจ้าได้ปลาหลายเด้
ได้หลายอยู่ครับ
ปลาขาวหัวแข็งมิตรโตหัวแขนเนี่ย
ไปพุ่นแล้วป่ะ อ้าว แล้ว เอาแบบขาวแล้วก้อนเหาน่ะ
เร็วเร็ว
มันจะมาหันเพิ่นหุ่นโอ้ยป่าเขาได้หลายอยู่ ใส่ยกกันมึงด้วย โอ้
ปลาขาวล้วน
ก้อนไปยังหัวแข็งอยู่ป่ะ
อันเดียวกันหมด
เอาเด้ เอาต้องกับไรบาทนี้ต้องกับเต้ลงมานี่เอา
ย่างเดียว เออบ้านอะไรย่างนึงก็ได้ปลานิ้นตัวนึง
ปนินเดียวได้อยู่ปนินน่ะ อีกแล้วเขาเอาตัวสมินก่อนนะ
มันอยู่ได้จ้าเพราะไปได้ตึก
จับบ่ได้ปะ โอ้ป่า
ปลาบ่ออก
อยู่มันอยู่ นะ ปะคอยไง มึงปะคอยไงพี่น้อง เอาออกซ้ำ ไง โอ้บันนี้ไงบันนี้ไง มาแล้วพุ่นนะโอ้ พอสิบบ่นี่ครับ ประมาณสิบพุ่นนะ โอ้เดี๋ยวลามบ่
โอ้
โอ้
ป่าดูลูกมันใหญ่ลูกเขาต้นน่ะ
โห ตัวปลา ถึงแล้วถึงแล้ว
เหนียวมันคลองอันนั้นไป
ไปเถอะ
ปานเดียวหมด
โอ้หมานอยู่หมานอยู่ได้ที่
เอาเอาของอีกแล้วมิ้ว
ครับพี่น้องยังอยู่คือเก่าครับคน เขาอยากก็บ่ขึ้นง่ายครับ อันนี้ก็เป็นไหนกะ
ฮะ
เป็นยังไง
มวนเยอะได้หลายเยอะ
มวนได้หลายอยู่พุ่น ไปแล้วครับพุ่นเสียนใหญ่พุ่น เสียนแหล่กับเสียนหมิว วันปกฟังพุ่นน่ะ สีแล้ว สีหรือหาแล้วพวกอยู่นี่ อืมเบิ่งเป็นงมปกฟัง
โอ้เราได้งามต้นน่ะบอกเพิ่งบ่
โอ้ โอ้โหโอ้โห
แม่ค่ะนี่ของสาวโล
ของ ของสาวโลใช่ไหมของสาวโล
อันนี้ของอีสานบ้านสาวโล
สาวโอ้โห
สาวกี้บางน้ำมอมาเบิ่งเร็ว
อืมมันซ้อนนี่ครับพี่น้อง โอ้โหไง
ได้ช่วยถอนมา
พุ่น
ข้างไฟ
ไปอยู่เหอะยังไง
สายยุ่งข้างกับพระไม้ตะเกียบ
เพิ่นเขาเหอะดิ
หกเจ็ดตัวแล้ว
หกเจ็ดแล้วยังไง
เออน่ะ ไอ้แหลมไม่ซื้อพอหนียังได้หลายอยู่เนี่ย
หาเหี้ยอยู่
บ้า
บอกเอาฮีมาเนาะ
เปี่ยมีแต่ตัวเปี่ย
ทางนั้นได้เจนซ้อนดิ โอ้เตียดอกเราเด้อป่า นี่มันได้อีกแล้วเนี่ยมองมันหมานใช่ไหม ด่างนี่หมานนะ
ตาเข้ากันได้ยินตัวเนี่ย
นี่ของเพิ่นน่ะหมานตลอดดิ โอ้ยมันได้ตลอด
คุณอ่ะ
นั่นเห็นมันน่ะ มันเอาที่อยู่นี่มา
ในป่ามันอยู่นี่แต่บอลมาตีของข่อยเนาะ
เขาคม เจ้าก็บ่ไว้หนามาทางนี้ ป่ามันโหน
คนรถแบบ
มันมีแต่เหือบัดนี้กว้างนี่บัดนี้นะ
มันแดดหอน
โอ้คนหมานเว้ย เบิ่งด่างนี่ ตัว แล้วว่าตัวใหญ่ยุ่นบ่ได้ซั่นต่ำแล้วไปใส่บุเนี่ยได้อีกแล้วหมานอีกแล้ว มันออกไปผู้นี้เนาะ
รวมบานไปเบิ้ง
ข้าวบ่ โอ้ได้ปลาข้าวเจ้าของสะดุ้งเพิ่นให้ยืม สาวกี้วังน้ำหมอ โอ้
โอ้ผมเคยเห็นปากข้าว
ปลาข้าวไงอีกฮอดหาปะ
ปัญหาหกเจ็ด เออน่า
ลำน้ำมอตัว
เบิ่งของไงมันนี่
โอ้ปลาก็โหก็ได้
โอ้โหได้ตัวหนึงครับ
ก็โหใหญ่อีก
โอ้
ตองสาม
เออ
น่าน้องโซม เห็นบอกว่าสาวกี่ล้ำน้ำมอ
หมานนี่ดี
ทั้งปากข้าว โทรหากันสิ อันนี้ของน้องนี่มีนะ
เปลี่ยนเหอะครับมาเหอะนี่อีกได้อีกแล้ว
ใจดีดี จ้า ได้อยู่จ้า มีแต่ป่าน้อย
เบิ่งพี่น้องเซียนสองคน เตรียมน้ำเหือไปละ หูหนาเบิ่งอันได้อีกแล้ว
โอ้ตองแบบเนี้ย
นู่นน่ะ
ประเด็นป่าอยู่ในมูนี่เนาะ แต่บ้านว่าเขาสะดุ้งเขา
ยังมาเขาเหอะดิ
รับซื้อปลาดุกปลากระโห้
นี่อยู่ฟังนี่อยู่ฟังครับ
ขอยุติ
เตรียมเหือเนี่ย อืม
ดีดี
กับพี่น้องเดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อ ขอบคุณหลายๆไอ้ไส้น้องนุ่งทุกคนที่มาซอย
เขาไม่ป่ายัง
บ่บึกจังนั่น
ทีมงาน
ปลาบึกยังอยู่
ว่าหลุดแหมันหลุดกระดุง
พยาสร้างมวยรับจ้างเป็นผู้สกจำเป็น ขอโทษพี่น้อง
นะ
ว่าหาคน
เพิ่นว่าปลากระโห้ไงซั่น
อย่าง ผู้มัน ส่วนมาก
เบิ่งสองคนนี้เพิ่นปกเหือฟังครับนี่
เด็กปลาบูไง
เฮ้อ
ฉันว่าแล้วมันถึงป่าไง
พุ่นปลาบูครับเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
โอ้ปลาบูไง
พุ่นน่ะตัวใหญ่
เขาพูดได้รักเสียง
อืม
อยู่ดีมีแห้งเกี่ยวเขาแล้วพอกันไหม พยาสร้างกับจัดน้อง คนละระยะไปแล้ว ว่าสิจัดหลายน้องดอก พี่น้องพบพอกัน
ปกถึงอีกบ่ได้บ่ครับ
มีแห้งทุกคน
ปกถึงก็จกออกไปสิบ่ได้บ่หือ
ปลอดภัยเด้อ
มันอยู่ในกล่องงอกหักไหมพี่นะครับ มันเป็นโกนเข้าไปเบิดไหม มันปก นี่เห็นบ่มันก็ปกฟังนี่มันก็ได้เห็นบ่เนี่ย
นี่เราก็ได้อยู่นี่ล่ะ
บ่ได้กินหนไหนเดียวประมาณ
ของเรามันแห่น้อยก็เพิ่นเด็ก
โอ้หัวแข็งไอ้โตไงที่สามตัวโลเนี่ย เพิ่นน่ะเพิ่นหมานดิ
ตามฉันจะกู้ฉันจะงุ้มหอยไปอ้อม หอยมาจ้า
เพิ่นว่างอยไงซั่นแหละเพิ่นว่างมอยู่
กู้เพิ่นพาขึ้นกับขึ้นจ้า เขาเก่านี่ได้ไปตุ้มมาปลาคือเพิ่นน่ะก็ได้บ่เนี่ย
เดี๋ยวมีแหอยู่หาแหกัน แหกำลังมาหาไปแหวันนึง
ได้บามคือเสียนปะ
คือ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 
<laughs> สัวขานี่ฮอดขาน่ะแต่กลางน้ำละ
อืมเจ้าขายปลาดีอะเถอะเขาก็ได้ปลาขายปะ
เออมันได้ปลาปลาขาวมันงามแต่ปลาเดียวกันหมด
เนียน
คุณน่ะ เออ โอ้ด่างนะงามนี่นะ ได้ใส่งานหนาอยู่เนี่ย
ได้ใส่อยู่งามอยู่
หาขางานหนาก็ไปพ่อเอฟซี
ขามันพอดีก็เป็นด่างเลยพอดีเนาะ
พอดียุทธบาลเอาไปไว้เขาก็บ่ได้ใส่ดอก
เพิ่นวัดให้
ดอก
อ่าเดี๋ยวกู้กันครับ โอ้หมานอยู่
ปลาบัดห้าร้อย ถือว่าได้สมปลาขาวหัวแข็งไง ห้าร้อยบุเด้อเดี๋ยวฉันซื้อสะดุ้งอีกแค่ก็ได้อันนี้อัน สาวกี่หวังน้ำหมอเพิ่นเอาให้ยืม
หมานหมาน ไปเอาตั้งขึ้นมานี่
เอามาแม่เบิ่งผลงานพุ่นนะค่ะ นี่นี่นี่เจ้าของสะดุ้งค่ะ
นี่
สาวกี้วังน้ำมอ เนาะค่ะเนาะฝากไปติดตามเพจพร้อมเด้อเป็นเพจเป็นคลิปครีเอเตอร์ป่ะจ้าหรือเฮ็ดเพจป่ะ
เฮ็ดไปเล่นๆไป
เอ้เฮ็ดเลิศประเทศพี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งสะดุ้งผู้เพิ่นมักสะดุ้งกะหลายเด้อโอ๊ยปรากฏตัวนึงตัวที่มันหอยไว้ตั้งแต่ทุน
โอ้ปรากฏ
นี่ค่ะที่บ่ได้ห้าหกโลอยู่ป่ะบัตรห้าร้อยก็ถือว่าคุ้มบ่กะสำหรับเนี่ยมันก็บ่คุ้มแต่ว่ามันก็คุ้มที่เขาได้มามวนเนาะค่ะ
ม่วน
อันเพราะว่าถ้าเสริมบ่ได้มีโอกาสไปคือเพิ่นเด้ อันมีแตมานี่ล่ะมันใกล้บ้านบ้านเจ้าของก็เลยมาน้องก็ใหญ่ป่าใหญ่ก็หลายแต่บ้านบ่มาเข้าของเฮา
บ่ของของ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทีมงานนะคะนี่
นี่ครับ
ทีมงานพวก ที่สาวโล
น้องบัวลำพู
อ๋อน้องบัวลำพูป่ะน้องบัวลำพูป่ะไม่ใช่ยภูมิจ้ะ แบบเนาะคันว่ามีเพิ่นก็บ่ได้ตึกที่ไหนสิได้ง้อยฟังสิได้ป่าอย่างพี่น้องว่าเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สนิทนะค่ะสวัสดีค่ะ
บ้าวแหวนสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องนะคะ